สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปเติมเงินเข้าแอปกระเป๋าตังค์นะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็จะมีแอปนี้นะครับเพื่อใช้ในการรับเงินจากภาครัฐนะครับผมซึ่งวิธีในการเติมเงินในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนไปเติมเงินโดยผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งเป็น Internet Banking นะครับ มีวิธีการยังไงนะครับตามเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับครับผมวันนี้พวกช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับของแอปของภาครัฐนะครับวิธีการนะครับเพื่อนๆก็ต้องมีแอปเป๋าตังก่อนละอย่างแรกนะครับซึ่งคนที่มีก็ส่วนมากก็สมัครการใช้บริการหมดแล้วล่ะหลังจากนั้นนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผม ปุ๊บกดเข้าไปครับก็รอสักครู่ครับก็กรอกรหัสผ่านเหมือนกับเราเข้าอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารนั่นแหละ โอเคกดเข้าไปแล้วครับ ครับผมเมื่อกดเข้าไปก็จะเจอหน้าจอนี้ครับเป็นหน้าจอหลักนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็กด ตรงคำว่า gwallet นี่แหละครับกดเข้าไปทื่อๆเลยนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเจอ ชื่อของเรานะครับแล้วก็จำนวนเงินที่มีอยู่นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนไปเติมเงินเข้า gwallet นะครับของแอปเป๋าตังเพื่อนๆจะเห็นตัวป๊อปไอตัวเป็นวงดีสีเขียวๆไหมครับเขาจะเขียนชัดเจนเลยว่าเติมเงินเข้า gwallet ครับเราก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะเข้าสู่เมนูของ การเติมเงินนั่นเองครับโดยผ่านธนาคารนะครับซึ่งก็มีหลายธนาคารที่เราเลือกเลยเต็มไปหมดเลยครับกรุงไทยไทยพาณิชย์กสิกรเนี่ยฮะไล่ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม หรือถ้าหากเป็นกรุงไทยก็จะมีอาจจะเติมจากเนี่ยฮะกรุงไทยเน็กหรือว่าบัญชีกรุงไทยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่วิธีการครับคราวนี้ วันนี้ผมเติมเงินโดยผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วผมก็มีกรุงไทยเน็กด้วยนะครับผมผมก็จะทำการกดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับกรุงไทยเน็ก ครับเมื่อเรากดกรุงไทยเน็กแล้วนะครับกรุงไทยเน็กคือเป็นบริการอินเทอร์เน็ตของธนาคารกรุงไทยนะครับอันนี้คือผมไม่ได้สมัครไว้ว่างั้นเถอะ หลังจากนั้นนะครับเขาจะดีดมาที่ อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารกรุงไทยนะครับผมหลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่าน เข้าไป นะครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะดีดมาตรง ตรงนี้เลยครับของกรุงไทยเน็กสะดวกสบายมากครับก็จะบอกว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะครับประมาณนี้แล้วคราวนี้ เพื่อนๆจะเห็นด้านล่างไหมครับ ก็จะให้เรากรอกจำนวนเงินนะครับตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยสิบเอ็ดบาทเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเติมสิบบาทแล้วแล้วกันครับเป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะ เติมสิบบาทเข้าไปครับผม หลังจากนั้นก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับจะมีว่าถัดไปครับก็กดถัดไปครับ แล้วก็พอถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการยืนยันข้อมูลก็ให้เราดูว่า อ่าใช่บัญชีนี้ไหมที่เราอยากเติมครับ เรามีอยู่เท่านี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เติมเข้า G-Wallet นะ แล้วก็ดูหลักๆ คือจะดูยอดเงินตรงนี้ครับ ว่าเราเติมสิบบาทใช่ไหมเผื่อผิดก็จะได้กลับไปแก้ไขก็จะกดเครื่องหมายลูกศรตรงนี้เป็นการย้อนกลับไปแก้ไขนั่นเอง ถ้าใช่หรือถูกต้องแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ เมื่อกดยืนยันเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเห็นไหมครับ มันก็จะมีการบันทึกสลิปลงเครื่องนะครับ โดยอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า e-slip นั่นเอง ว่าเรามีหลักฐานในการโอนเงินเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลงมาด้านล่างเลยครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นเขียนว่ากลับไปยังเป๋าตังนะครับ กดไปเลย เรียบร้อยครับ ผมจากมี หนึ่งร้อยแปดบาทสี่สิบห้าตังค์ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบแปดบาทจุดสี่ห้าครับ อันนี้วิธีในการเติมเงินนะครับ โดยผ่านแอปเป๋าตังโดยใช้ Internet Banking ของทางกรุงไทยก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปตรงนี้ก่อนนะนะ ผมขอพูดเรื่องตรงนี้ก่อนนิดนึง เมื่อกี้ผมกดเข้ากรุงไทยเน็กก็คือเป็น Internet Banking ของทางกรุงไทยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ย ไม่กดตรงนี้ล่ะกดตรงนี้ได้ไหม กดได้ครับ แต่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมี ช่องทางให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเติมผ่าน แอป Internet Banking ของทางกรุงไทยนะครับ หรือกรุงไทยเน็กที่ผมทำแบบเมื่อกี้นะครับ หรือจะเป็นเติมจาก คิว อาร์ พร้อมเพย์หรือจากตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ซึ่งแต่ละวิธีผมจะลองไม่ใช่กรุงไทยเน็กนะ จะเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ นี่ผมจะบอกว่า มันจะมีวิธีบอกวิธีการเติมเงินอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตามวิธีที่เขาเขียนได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับผม ง่ายๆ ส่วนธนาคารอื่นล่ะ ก็เช่นกันครับ ก็จะมีเหมือนกันเติมผ่าน Internet Banking เป็นหัวข้อแรกแล้วก็ คิว อาร์ พร้อมเพย์แล้วก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเติมเงินแค่เป๋าตังโดยผ่านกรุงไทยเน็กซึ่งเป็น Internet Banking ของธนาคารกรุงไทยนะครับผม ซึ่งในการเติมครั้งนี้นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่า ในการเติมเนี่ยควรจะมีกรุงไทยเน็กอยู่ในเครื่องและแอปเป๋าตังอยู่ในเครื่องเดียวกันครับจะเห็นแล้วนะครับว่าการเติมเงิน เข้าแอปเป๋าตังของแอปของภาครัฐเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ลองทำดูนะครับ หากติดปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถติชมหรือคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ผมก็จะเข้ามาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ